เปลวเพลิงสุดท้ายแห่งสายเลือดมังกร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนท้องฟ้าที่ไร้ขอบเขต และยอดเขาที่ทะลุเมฆา มังกรเคยอยู่รวมกันอย่างสง่างาม ภายใต้การนำของราชามังกรอัลดารอน ผู้มีเกล็ดสีทองแวววาว ดวงตาที่มองเห็นอนาคต และเสียงคำรามที่ปลุกสายฟ้า ราชาองค์นั้นไม่ได้ปกครองด้วยอำนาจ แต่ด้วยเมตตา มังกรทุกสายพันธุ์ แดง น้ำเงิน ดำ เงิน ต่างอยู่ร่วมกันภายใต้ธงเดียว พวกเขาเฝ้าภูเขาทะเล เมฆ และความลับของโลกอย่างสงบ แต่เมื่ออัลดารอนสิ้นลมหายใจ โลกบนฟ้าก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การแตกแยก หลังจากราชามังกรสิ้นชีพ ไม่มีใครสืบทอดบัลลังก์ มังกรสองสายพันธุ์ใหญ่เริ่มขัดแย้ง มังกรเพลิงเชื่อว่าพวกเขาควรปกครองด้วยพลังและไฟ มังกรเมฆาเชื่อว่าโลกต้องการผู้นำที่เงียบสงบและมั่นคง เสียงปีกอันเคยบินพร้อมกัน กลายเป็นเสียงฟาดฟันบนท้องฟ้า คำรามกลบสายลม ไฟและหมอกกลืนกลบดวงดาว ดินแดนสีเทา ที่ชายแดนระหว่างสองอาณาจักรมังกร มีที่ราบสูงชื่อว่าเทียมิส ที่ไม่มีใครกล้าย่างกราย กลางหุบเขาแห่งนั้น มีไข่มังกรสีเงินฟ้าใบร่วงหล่น มันไม่ใช่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เป็นของลูกมังกรจากทั้งสองเผ่า ไข่นั้นยังไม่ฟัก แต่เมื่อมันเกิดมา มันจะต้องเลือกว่าจะเป็นไฟหรือหมอก สงครามพันปี มังกรเพลิงเริ่มจุดไฟเผาภูเขา น้ำในทะเลสาบเดือดปุด มังกรเมฆาสร้างพายุ พัดหมอกหนาเข้ากลืนเมืองบนยอดเขา ทั้งสองต่างสูญเสีย ไม่มีใครยิ้มได้แม้ชนะศึกเล็กๆ ตำนานได้เล่าว่า ในวันที่เปลวเพลิงไม่ลุก และหมอกไม่เคลื่อนไหว จะมีมังกรตนหนึ่งเกิดมา และโลกจะเปลี่ยนไปตลอดกาล มังกรแห่งรอยแยก คืนหนึ่งท้องฟ้าสงบ ไร้ลม ไร้เปลวไฟ ไข่สีเงินฟ้าแตกร้าว และมังกรตัวหนึ่งฟักออกมาพร้อมแสงเรืองรองรอบกาย มันไม่มีเกล็ดไฟหรือหมอก แต่มันมีแสงที่ไม่มีในสองเผ่า อีเรส คือชื่อที่ธรรมชาติมอบให้มัน มังกรไม่ได้เลือกข้าง แต่มองเห็นทั้งสองฝ่ายอย่างเข้าใจ เมื่ออีเรสเติบโต มันไม่ได้เข้าร่วมสงคราม แต่มันบินอยู่เหนือสนามรบในคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คืนที่สองฝ่ายเตรียมใช้พลังทั้งหมดทำลายกัน อีเรสได้กางปีก ปล่อยแสงจากกายมันส่องไปทั่วท้องฟ้า เสียงคำรามของมันสะกดทุกสรรพเสียง ทั้งไฟและหมอกได้หยุดนิ่งในอากาศ เหมือนเวลาไม่ไหลต่อ หากพวกท่านไม่ยอมหยุด สายเลือดของเราจะสูญสิ้นตลอดกาล แต่ถ้าหนึ่งฝ่ายยอมละลายหายไป อีกฝ่ายจะอยู่เป็นตำนานของความเสียสละ เงาในหัวใจแห่งเพลิง หลังจากมังกรเมฆาละทิ้งสนามรบและกลายเป็นเพียงตำนานสายหมอก อาณาจักรมังกรเพลิงจึงขึ้นครองฟ้าแต่เพียงผู้เดียว พวกเขาสร้างนครฟากฟ้าแห่งใหม่บนยอดเขาเฮลิกซ์ วังไฟสีแดงทองลุกไหวราวเปลวเพลิงนิรันดร์ แต่มันไม่ได้อุ่น มันร้อนเกินไป จนแม้มังกรเองยังรู้สึกแสบในใจ เพราะแม้จะมีชัยชนะ แต่ในหัวใจลึกๆของพวกเขาคือความว่างเปล่า ราชาองค์ใหม่ผู้สืบเชื้อสายเพลิง ราชาเซอร์ดารอส สถาปนาตนขึ้นเป็นผู้ครองแดนทั้งมวล แต่มันกลับไม่อาจสงบลงได้เลยยามค่ำคืน เพราะทุกครั้งที่ลืมตาในความมืด เขาจะเห็นแววตาของมังกรเมฆาตัวสุดท้าย
แสงที่ไม่มีเลือกข้าง
ที่ยอมสลายเพื่อ
อีเรสไม่เคยสถาปนาตนเป็นราชา ไม่เคยเรียกตนว่าผู้หยุดสงคราม มันเลือกอาศัยอยู่ในราบแห่งรอยแยก สร้างอาณาเขตของตนจากแสงสว่างไม่ใช่ไฟ มันเฝ้ามองทั้งมังกรเพลิงและเงาความทรงจำของมังกรเมฆาอย่างเงียบงัน วันหนึ่งมังกรหนุ่มจากเผ่าเพลิงชื่อฟาลอน แอบบินออกจากวังมังกรมาหาอีเรส เขาไม่ได้มาขอสงครามหรือถามเรื่องอดีต แต่ถามว่า ข้าเกิดมาในเผ่าที่ชนะ แต่หัวใจของข้าไม่รู้จักคำว่าภูมิใจ นี่คือสิ่งที่พวกเราเสียเลือดเพื่อมาความเป็นจริงหรือ เมื่อราชาซอดารอสรู้ว่ามีมังกรหนุ่มลักลอบไปยังเขตของอีเรียส เขาเดือดดาล สั่งเผาทุกเส้นทางที่นำไปสู่รอยแยก ไม่เพียงแค่ไฟฟาดฟ้า แต่ยังปล่อยคำสั่ง ผู้ใดคิดต่างก็คือศัตรู อาณาจักรมังกรเพลิงเริ่มแยกเป็นสองแนวคิด ฝ่ายหนึ่งยังยึดมั่นในอำนาจ ส่วนอีกฝ่ายเริ่มสงสัยว่าชัยชนะนั้นมีค่าแค่ไหน มังกรหลายตนเริ่มกระซิบถึงคำว่า เงาเมฆา ชื่อที่สื่อถึงสิ่งที่หายไปแต่ยังอยู่ในใจ ไฟเริ่มลุกลามไม่ใช่บนท้องฟ้า แต่ในหมู่ใจของเผ่าตนเอง และราชาซอลดารอสเริ่มกลัวสิ่งเดียวที่เขาคิดว่าตายไปแล้ว ความเชื่อ ฟาลอนกลับมายังนครฟากฟ้า พร้อมเสียงจากมังกรหนุ่มสาวอีกหลายตน เขาไม่มาท้ารบ แต่ขอสิทธิ์ในการฟังเรื่องราวจากอีกฝั่ง แต่ราชาไม่ยอม ในค่ำคืนอึมครึมนั้น มีการชุมนุมมังกรเกิดขึ้นในชั้นเมฆ เสียงคำรามขัดแย้ง เสียงปีกปะทะ และเสียงไฟพุ่งฉีกฟ้า อีเรสบินเข้ามาระงับ แต่แล้วลูกศรเพลิงก็พุ่งใส่เขาจากด้านหลัง มังกรผู้ไม่เคยเลือกข้าง กลับถูกเผาด้วยไฟจากทั้งสองข้างที่ไม่ยอมลดดาบ อีเรสล้มลงบนพื้นราบ แสงจากร่างค่อยๆจางลง และเขากล่าวเป็นคำสุดท้ายว่า หากแม้แต่แสงยังไร้ที่อยู่ในใจของเจ้า แล้วอนาคตจะเหลือแค่เท่านั้น มังกรตัวสุดท้ายของตำนาน อีเรสตายไป แต่แสงของเขาไม่ได้หายไป ในจุดที่ร่างของเขาสลาย เกิดเป็นหินเรืองแสงที่ไม่ดับ ไม่ไหม้ และไม่เย็น มังกรทั้งสองฝ่าย และผู้ที่เคยเผาเขา ต่างเงียบงัน ไม่มีคำใดดังขึ้นในวันนั้น นอกจากเสียงลมหายใจของโลกที่ดูเหมือนจะเบาลง ฟารอนได้กลายเป็นผู้นำรุ่นใหม่ เขาไม่ตั้งตนเป็นราชา แต่เรียกตัวเองว่าเงาของแสง เขาไม่ตั้งตนเป็นราชา และทุกวันเขานำมังกรทั้งสองฝั่งมานั่งฟังเรื่องราวจากตำนาน ไม่ใช่เพื่อเลือกข้าง แต่เพื่อไม่ลืมว่าอะไรเกิดขึ้นเมื่อไฟเผาแม้กระทั่งแสง เงาแห่งเผ่าพันธุ์ หลังจากความเงียบนั้นจบลง มังกรเมฆายอมวางปีกลม ยอมสลายร่างเข้าเป็นสายหมอกสุดท้ายของฟ้า เหลือเพียงมังกรเพลิงที่ยังดำรงอยู่ แต่อย่างที่อีเรสบอก ผู้ที่อยู่จะต้องจดจำผู้ที่จากไป ไม่ใช่ฐานะศัตรู แต่คือเงาของตนเอง ตั้งแต่นั้นมา บนฟ้าจะมีลำแสงสีเงินฟ้าปรากฏทุกคืน เป็นสัญลักษณ์ของความสูญเสียที่กลายเป็นสันติ และอีเรสยังคงบินอยู่ทุกค่ำคืน เพื่อเฝ้าดูไม่ให้สงครามมังกรเริ่มต้นขึ้นอีกเลย